ค่อยๆเลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยงไป เดี๋ยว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 ยังห่างอยู่ยังห่างอยู่ หนูหนูอย่ากระโดดนะลูกอย่าเพิ่งกระโดดนะผู้ผู้ผู้หญิง อ๋อคุณคุณผู้หญิงอยู่ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
งั้นเราเอาเรือไปจอดนู่นดีกว่าโดม
รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันแทงมาแรงครับแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว ผมจะปล่อยไหลปล่อยไหลไปตรงนู้นให้หัวสวนมาเนี่ยตั้งหลักแล้วผมจะไปสายมา
โอเคโอเค โอเค
เอาเดี๋ยวลุงหยอดอย่าเอาอย่าเพิ่งเอาไปข้างหลังนะ
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวลุงเดี๋ยว อะไรลุงจะลงมาทำไม
พี่พี่หนึ่งเดี๋ยวปล่อยหางไปอย่างนี้เลยนะครับ
ลุงอย่าเพิ่งลงลุง ลุงฟังผมฟังผม อย่าเพิ่งลง
น้ำตรงนั้นแรงมากเดี๋ยวฝาอยู่ที่หน้าเขา
เดี๋ยวช่วยคนก่อนใจเย็นๆ
เดี๋ยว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 
อ่าได้แล้วแป๊บนึงนะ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 ผมจะเข้ากันอย่าเพิ่งขยับกันนะ
ถ่ายไปรอบๆถ่ายเออถ่ายที่น้ำนี่แหละโอเค
ให้ดูกระแสน้ำก่อนนะ สายพื้นโอเค
นี่น้ำแรงมากนะครับเดี๋ยวนะคือติดติดติดอยู่แบบนี้นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ลุงหยอดอย่าลุกลุงหยอดอย่าลุก
โอเค
ห่วงหลัง
นิ่งก่อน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 
น้ำเข้านะลุงหยอดมาหลังอีก มาหลังนี้หน่อยมาหลังนี้หน่อยโอเคพอ
ค่อยๆเลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยงไป อย่าอย่าเพิ่งขยับนะ
มาเดินมาเดิน ไปรั้วรั้วรั้วไอ้พลิกก่อนพลิกก่อน
ไม่ได้ไม่ได้น้ำไม่แทงเข้าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอตั้งหลักใหม่ก่อน
ไม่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 เมื่อกี้โดดเกือบรีแล้ว
ขอตั้งหลักใหม่น้ำมันแทงเข้าครับ
เกือบรีแล้วเกือบรีแล้วเอาตัวน้องเขาอะ
นิดเดียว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  นิดเดียว
ฮะ
นี่ดิ สายน้องเขาดิ
ฉาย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 น้ำฉายน้ำให้ผมหน่อย
เออ
ร่องน้ำมันแทงสองฝั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเลยไปก่อน
อ่าอย่างเงี้ยโอเคค่อยๆโดด ลงเอาหัวเรือ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามจะหักผมแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ตอนตอนนี้ลุงหย่อยอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
นิ่งนะนิ่งนะนิ่งไว้อยู่นิ่งให้ดูนิ่งให้อยู่
ก้าวขึ้นเรือปุ๊บเอาชูชีพให้ก่อนเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 ยังห่างอยู่ยังห่างอยู่
พอ
หนูหนูอย่ากระโดดนะลูกอย่าเพิ่งกระโดดนะ
พอนี่ปุ๊บ พอนี่ปุ๊บมันเป๋เลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ให้ถึงตัวก่อนให้ถึงตัวก่อน ถึงแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่พี่พี่หนึ่งต้องจับพี่หนึ่งต้องจับรั้ว
ไป หยุด
พี่หนึ่งจับ
ใส่ใส่ตรงนี้
สุดยอด วู้ วู้เอาชูชีพใส่ เอาชูชีพใส่ สุดยอดขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ถ่ายหน้าเลยถ่ายหน้าถ่ายหน้า
รัดรัดสายด้วยรัดสายด้วยรัดสายด้วย
ลงหยอดลงหยอด ลงหยอดมาหลังนี่หน่อย โอเค
พี่หนึ่งพี่หนึ่งฉายหน้าก่อนพี่หนึ่งไปข้างหน้าก่อนพี่หนึ่งไปข้างหน้าก่อน อ๋อ คือ เป็นนาทีชีวิตจริงๆนะครับแล้วก็ ทีมร่วมกตัญญูโดยคุณไทยเอกพันธ์นะครับสามารถที่จะเข้าให้ความช่วยเหลือหญิงสาวที่หลุดกระแสน้ำแล้วก็ไปเกาะอยู่ที่รั้วนะครับ